สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณได้รับเลือกจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีเมตตา ใครๆก็อยากรู้เรื่องของสิ่งมีชีวิตต่างดาว ET และการได้พบพวกเขาจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น สัญญาณที่บ่งบอกว่า ET ที่เป็นมิตรเลือกมาเยือนโลกเรา เป็นหัวข้อที่จุดประกายจินตนาการ และทำให้เราคิดถึงความเป็นไปได้อันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ตลอดประวัติศาสตร์ ผู้คนได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่น เรื่องราวเหล่านี้มาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันทั่วโลก บางเรื่องบรรยายว่า ET เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว ในขณะที่บางเรื่องก็พูดถึงพวกเขาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดและช่วยเหลือเกื้อกูล เรื่องราวเหล่านี้ถูกส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน แสดงให้เห็นว่าความคิดเรื่อง ET มาเยือนโลกไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์หลงไหลและงุนงงมาหลายศตวรรษ สัญญาณของการมาเยือนจาก ET ที่มีเมตตา หลายคนเชื่อว่าพวกเขาได้พบกับ ET ที่เป็นมิตรจากนอกโลก นี่คือสัญญาณบางอย่างที่พวกเขาบอกว่าเคยพบเจอ ซึ่งบ่งบอกถึงการติดต่อกับผู้มาเยือนจากต่างดาวเหล่านี้ 1. รู้สึกเชื่อมโยงและเข้าใจง่ายขึ้น ลองนึกภาพว่าจู่ๆก็รู้สึกเหมือนเข้าใจอะไรได้ดีขึ้น เหมือนหลอดไฟสว่างวาบในใจ บางคนที่อ้างว่าเคยพบ ET ที่มีเมตตาบอกว่า พวกเขารู้สึกแบบนี้ พวกเขาพูดถึงการมีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งขึ้น และความรู้สึกเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กับโลกรอบตัวของเขา ราวกับว่าพวกเขาได้รับของขวัญแห่งการหยั่งรู้เป็นพิเศษ 2. สังเกตเห็นความบังเอิญแปลกๆ คุณเคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่ดูสมบูรณ์แบบเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือไม่ คนที่เชื่อว่าเคยเจอเอเลี่ยนที่เป็นมิตร มักจะพูดถึงการพบเจอเรื่องบังเอิญแปลกๆเหล่านี้ขึ้นบ่อยๆราวกับว่าจักรวาลกำลังเล่นเกมเชื่อมต่อจุด ส่งสัญญาณและคำใบ้เล็กๆน้อยๆว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกันในทางลึกลับ 3. รู้สึกดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ บางคนที่เคยพบกับ ET ที่มีเมตตา รายงานว่า รู้สึกแข็งแรงและมีความสุขมากขึ้น หลังจากนั้น พวกเขาพบกับการปรับปรุงสุขภาพร่างกายที่ไม่คาดคิด เช่น อาการปวดเรื้อรังบรรเทาลง หรือการรักษาอาการบาดเจ็บที่เร็วขึ้น ในทางใจ พวกเขารู้สึกมีสติและสงบมากขึ้น ราวกับว่ามีน้ำหนักถูกยกออกจากไหล่ การเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพและอารมณ์เหล่านี้ อาจสร้างความประหลาดใจและเป็นที่น่ายินดี ทำให้พวกเขาสงสัยว่าการเผชิญหน้ากับ ET ที่เป็นมิตรมีส่วนทำให้พวกเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นหรือไม่ 4. การสื่อสารผ่านความคิดและความฝัน ลองนึกภาพการสนทนาโดยไม่พูดสักคำ หรือรับข้อความในความฝันจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกของเรา คนที่เชื่อว่าพวกเขาได้รับเลือกจาก ET ที่มีเมตตา มักจะอธิบายรูปแบบการสื่อสารเหล่านี้ พวกเขาได้รับความคิดหรือภาพในใจที่รู้สึกเหมือนมาจากที่อื่น หรือพวกเขามีความฝันที่ชัดเจน ซึ่งพวกเขาโต้ตอบกับ ET และได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่สำคัญ ประสบการณ์เหล่านี้สามารถทำให้ทั้งน่าหลงไหลและงุนงง ทำให้แต่ละคนตั้งคำถามถึงธรรมชาติของความเป็นจริง และตำแหน่งของพวกเขาในจักรวาล 5. การรับรู้ทางประสาทสัมผัสที่สูงขึ้น การรับรู้ถึงสนามพลังงานที่เพิ่มขึ้น บางคนที่เคยพบกับ ET ที่มีเมตตารายงานว่า มีความไวต่อสนามพลังงานมากขึ้น พวกเขารับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนในสภาพแวดล้อมของพวกเขา และรู้สึกเชื่อมโยงกับโลกธรรมชาติมากขึ้น ความสามารถในการรับรู้ที่ขยายออกไป คนอื่นๆอธิบายว่าประสบกับการรับรู้ทางประสาทสัมผัส ที่ขยายออกไปเช่นการมองเห็นรัศมี หรือได้ยินความถี่ที่เกินกว่าช่วงการได้ยินของมนุษย์ปกติ ความรู้สึกที่สูงขึ้นเหล่านี้สามารถนำไปสู่การตระหนักถึงความเชื่อมโยงถึงกันของทุกสิ่งนี้มากขึ้น 6. การสูญเสียเวลาหรือความทรงจำที่หายไปอย่างอธิบายไม่ได้ ตอนที่เวลาหายไป บางคนเล่าถึงตอนที่เวลาสูญเสียไปอย่างอธิบายไม่ได้ ซึ่งพวกเขามีช่องว่างในความทรงจำและไม่สามารถอธิบายว่าเวลาหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งได้ ตอนเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นพร้อมกับรายงานการเผชิญหน้ากับ ET ที่เป็นมิตร และอาจทำให้แต่ละคนรู้สึกสับสน และงุนงง การดึงความทรงจำที่ถูกระงับ คนอื่นๆอธิบายว่าต้องเข้ารับการสะกดจิตหรือการบำบัดด้วยการถดถอย ความทรงจำเพื่อเปิดเผยความทรงจำที่ถูกระงับเกี่ยวกับการโต้ตอบกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีเมตตา ความทรงจำเหล่านี้อาจปรากฏขึ้นทีละน้อยเมื่อเวลาผ่านไป เผยให้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขา และทำให้พวกเขาเข้าใจปรากฏการณ์นี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หากคุณพบว่าตัวเองพบเจอกับสัญญาณเหล่านี้ มีโอกาสที่คุณจะได้รับเลือกจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีเมตตา ขอแสดงความยินดี จักรวาลกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความลึกลับ และยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่ได้ค้นพบ ด้วยการคงความอยากรู้อยากเห็นและเปิดรับแนวคิดใหม่ๆเราสามารถสำรวจความมหัศจรรย์ของจักรวาลต่อไปได้ ในขณะที่การเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจยังคงเป็นปริศนาสำหรับบางคน แต่สำหรับคนอื่นๆพวกเขาเป็นประสบการณ์ที่มีความหมายและเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับโลกรอบตัวมากขึ้น หรือการค้นหาความสบายใจในความคิดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์ดวงอื่น การเผชิญหน้าเหล่านี้สามารถนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับธรรมชาติของการดำรงอยู่ และตำแหน่งของเราในจักรวาล ขอให้เรามองดูดวงดาวด้วยความสงสัยและความอยากรู้อยากเห็น โดยรู้ว่าจักรวาลมีความเป็นไปได้ไม่รู้จบสำหรับการสำรวจและค้นพบ พวกเรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่อาโฮออโรลาเล เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กซี่